You'd show me your art. Let down our guards. Think with our hearts. Stare at the stars. We were never apart. Drinking too young. Way too much fun. Out in the sun. Norbing when it's gone. Took you to prom. Dance to our song. Dance all night long. Till the lights come on. เทท,ท,ทสสวัสดีครับสวัสดีครับบนดูทั้งหลาย ยัเพลงดังไรบ้เฮ้ยแล้วเจักกันได้แล้วสวัสดีครับแล้วเมื่อกี้พูดว่าไงนะครับอะไรครับ ระวังนะครับมันอ้าไปทางคนล้วชุหน้อยอยู่ไหน่ะเออระวังนะเบอรัหมด เก็บศพให้ไม่ต้องห่วงครับมันได้เปรียบเราเอ้ยมันลงมาแล้วโอเคจบปิง้งสวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับเอฟซีครับือ่อคุณเพมากเลยครับ มันคนชื่ออะไรอ่ะผมตามชื่อในเกมเลยครับชื่อมันฟ้องทุกอย่างเลยครับเบอร์เบอร์เบอร์อะไรเบอร์หไหนอ่ะผมอยู่เบอร์สามอย่าลืมเร้วผมนะครับ ทางคนมีหลายคนแล้วนะ่ะทางผมนี่โล่งเลยมันจะเพิ่งลงมาเทกีนี่ไปเก็บตรงบนให้ข้างบนฝั่งมันยังโล่งอะ่ะสองตัวระวังได้อะเพิ่งเพิ่งบูมาก Mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute I want the crown, I'm gonna get it. You hear me now and I'm moving. Get you out of scene, we'll be grinning. These ladies know that I'm singing. And this is just a beginning. And I'm closing in the night, and There ain't no point in resistance. Living life like a dream. they it right, that's a thing. Every night got a team. I've tied to the scene. out on stage here and screen. แดกผมได้นะครับผมไม่เก่ง <c oughs> มิ่งไปทางคนละหนึ่งคนระวังเนี่ยคนอยู่ทางไหนวะมิอยู่นี่หนึ่งคนเ,คเ,คเดี๋ยวกลับไปช่วยถอยกันเลยมาถอยกับถอยไปกัาเบอร์ซี่เดี๋ยวระวังตัวนะะมันอยู่ในฐานมัน ตรงกลางมีใครไหมครับตรงกลางตรงกลางไอเน,นี่ยไม่ลงเลยอ่ะ<ม>นังไงอย่างชาัดเจนเลยอ่ะก็อย,อย่าเพิ่งรอวงพีมารอวงพีมาค่อยไ่คอยดันไปเราเสียเปรียบมันโอ้ยอยังไงตัวนะั้นระวังด้วยไอตัวอยู่ไหนอ่ะมีมาแล้วใช่ ในเกมหนึ่งเราก็จะชนะแล้วเยอะาวเอยครคะหาะยากเนี่ยคนที่เปิดไม้พูดในเกมอ่ะใช่ใช่มันมันเหงาเนอะเวลาเราเล่นไปเล่นมาไม่พูดกับเราอะ่ะแล้วเราพูดคนเดียวอะ่วะว่าคุยใครวะ มีดุ่นเกินไปคนมีฝุูดมาแล้วครับหนึ่งตัวอยู่ตรงบ้านวัเะอยู่ทางรถหนึ่งตัวด้วยขึ้นหลังคาบ้านแล้วหนึ่งคนสองคนกาหัวสองเมตรดาวหนึ่งครับสวย เนียยสบาอยู่บ้านเอลระวังด้วยบ้านเอลระวังบ้านเอลอยู่ตรงบ้านนี้แล้วแหละไม่ใช่บ้านเอลแล้วแหละลูกซองแท้ตกใจเขาฝั่งแบมันนะครับโอ้โห,โโหสุดยอดโอ้โหคนนี้เก่งจริงเลย นก็ <c oughs> จะแพ้ซะละ <c oughs> เปิมอเตอร์นไหานทางเนี่ยปิดาไหนโนนเปิดไอพี่เอานนปิดทาไหนางองคุณใช่โอ้ ติดโอ,อ้โหมาครบเลยมาครบที่สุดยอดเลยโอเครับเดี๋ยวครับ ตัวละคร่อนไหนก่อนเ,อเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ <c oughs> รัแบแต่งตัวแป๊บ ผมและเข้ามาป่ะอีกคนอ่ะอีกคนเขาจะมาไหยครับครับ มาครบเลยสุดยอดแบกบได้นะครับคอเพื่อประจาแบกบได้นะครับโคตรเหียวค่ะ so try like so so is hold of your to to so you to you try fight take thrive with put the sleep like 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 asleep me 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 knife me me a can can อยู่สองคนนะครับระวังติดนี้เพราะไม่ไม่งีนเ เหลือกลับแทบไม่ท <gay> ันระวังนอยู่ข้างบ้าน In those, like if I want it, then I have it Got a nice stress causing damage Just like well, bandwidth Have a chef in the back, make a sandwich So mm -hmm. she got it all But you follow I can't fall I can be your man, man Playing for your death Man I'm your biggest man and You said this so jam -ram. เราต้งขนะน่นเรนะว,วางหลังคาด้วยนะครับหลังคาแถวบ้านมันเฮ้ยคนสวนทางคน มันล้มแล้วมันล้มแล้วไม่ต้องห่วงตายแล้วโอ้ยตกใจเฮดิดดข้างหน้าข้างหน้ามีหนึ่งคนข้างหน้ามีหน,นึ่งคนอยออกไปนะครับมาสามมาสามระวังด้วย そう。 เปินใหม่ลากขึ้นหัวเลยเฮ้ยล้าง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 คุณล้างล้างโดน,นเข้าหลังลากเพนได สูมันเนื่องมีใครไปดูอีกทางยังอ่ะเดี๋ยวเรมดูแล้วกันอีกทางมาไปอีกทางนะเฮ้ยเกิน,นนอรลุม่ม 玩的。 เฮ้ยเอาใครมบียดวอลบ้างอะฮลัลโหลไม่มีตัวหนึ่ง <laughs> สองสองมีสอง,สองมีสองคนระวังจะมีสองคนมีสองคนหลังไอวอลคุณทำอะไรวะน่ะเฮ้ยเข้าไปรอก่อนเดี๋ยวเพื่อนมา เฮ้ยเออเอาแล้วจังหวะนี้นะครับเพราะจะเข้าไม่เข้ายิงทายมังเกอร์ก็ไม่มีเกมที่เราเราชนะาชื้ไว้หน่อย เราต้องเชื่อใครับเกมนี้เนี่ยเราจะต้องร่วมมือกันหรือไม่อีกฝ่ายเขาจะโหดเกิน วางสตูด้วยมันอยู่ตรงกลางมันตั้งไอวอลฟอร์มเลยโอ้หายดวงวันถึงจาเลี้ยวกลับเลยมีตัวดีมากา่นะะค่อยๆแล้วกันถึวมึงรดบไาได้ปะ เฮ้ยอา้าวัลโหลอัโหลมีใครอยู่ในนี้บ้าง <c oughs> เก็บไอาวอลได้เก็บไอวอลตัวผมได้มีอยู่ <c oughs> โค้ดไ้เปียบอะระวังหลังด้าวยระวังหลังด้วยนะ แบบไหนแบบใครแดบงบแบบอ่ะอสุดยอดไปเลยคุณได้เทรียมอะไรได้จากคุณเปิดสตรี <laughs> ตีแม่งเธอได้ของดีกู <c oughs> มไม่คิดมาก่อนเลยนะ <c oughs> ไ่ที่ตากนาฟฟีไว้